สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ครับ วันนี้เราก็มาย้อนยุคกันนะครับ ในการติดตั้ง NGV TFC นะครับ ใส่ขวดตรวจความประหยัดนะครับ รถคันนี้เป็นรถไทเกอร์นะครับ ปี 2004 นะครับ เป็นเครื่อง D4D 2.5 นะครับ ในรูปแบบเกียร์ automatic นะครับ ขีดที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ก็เป็นขีดละนะครับ ขีดละครึ่งลิตรนะครับ ครับเป็นรหัส D4D นะครับ 16 วาล์วเทอร์โบ common rail นะครับ ครับ ในทุกๆ ครั้งนะครับ เราก็จะใช้ ขวดตัวนี้นะครับ เป็นตัวสร้างความยุติธรรมนะครับ เพื่อ ที่จะให้ ท่านเจ้าของรถนะครับ ที่ได้เสียเงินกับเรานะครับ เพื่อจะชี้ชัดความประหยัดแบบตรงไปตรงมานะครับ เพราะว่า ในเรื่องราวของการติดตั้ง NGV สำหรับรถดีเซลนั้นนะครับ ก็เป็นข้อถกเถียงกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับ ว่าประหยัดจริงไม่จริงนะครับ NGV Development จึงสร้างกติกาขึ้นมาว่ารถทุกคันนะครับ ในการส่งมอบรถนะครับ เราจะทำการ ใส่ขวดนะครับ เพื่อตรวจความประหยัดนะครับ ถ้าไม่สามารถประหยัดได้ดัง ตัวเลขที่เราได้เคลมเอาไว้ในสื่อโฆษณาหรือในเว็บไซต์ทุกสื่อนะครับ ลูกค้านั้นก็จะปฏิเสธการชำระเงินได้โดยทันทีนะครับ ทาง NGV Development ก็ ต้องก้มหน้าก้มตาถอด และก็ใส่ระบบ กลับคืนเข้าที่ทุกประเด็นนะครับ ก็จะรับผิดชอบในส่วนตรงนั้นนะครับ ก็ถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายอย่างแน่นอนนะครับ ที่ ถ้าไม่ใช่ใช้คำว่ามืออาชีพนะครับ จะกล้าทำในรูปแบบนี้นะครับ เราก็ตรงไปตรงมานะครับ ในการพัฒนาระบบกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ มากกว่า 9 ปีนะครับ วิดีโอนี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็ต้องขอย้ำเตือนนะครับว่า ทุกๆท่านที่ ถือว่าวันนี้เป็นการส่งมอบรถก็เป็นการอบรม สอนเทคนิคในการขับทุกๆด้านนะครับ เพื่อเป็นการชี้ชัด เนื่องจากว่า เราอาจจะพูดกันเป็นชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่ได้บันทึกวิดีโอก็ ลูกค้าก็อาจจะจำ ข้อต่างๆไม่ได้นะครับทำให้ อาจจะเข้าใจผิดเข้าใจถูกด้วยการใช้งานนะครับ และก็บางครั้งจะโทรมาถามก็รู้สึกเกรงอกเกรงใจกันนะครับ ก็เลยตัดปัญหาโดยการบันทึกวิดีโอเพื่อที่จะเป็นการ รีพีทความจำนะครับสำหรับ ท่านผู้ใช้รถทุกๆท่านนะครับ ครับเราก็ลืมกดไมค์นะครับ เราวิ่งผ่านมาสักประมาณกิโลหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวเราโบกกิโลหนึ่งแล้วกันนะครับ ครับ ผลในรถรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับในรุ่น Fortuner นะครับก็จะมีตัวเลข real time นะครับบอกกิโลต่อลิตร ให้เราเห็นเป็นตัวเลขแสดงให้เห็นณเวลานั้นๆนะครับส่วนใน รถที่รุ่นที่เก่าลงมาหรือว่ารุ่นที่ option ต่ำลงมานะครับก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องชี้ชัดด้วยการใส่ขวดตรวจความประหยัดนะครับ ขวดนั้นนะครับดีกว่าตัวเลข real time อย่างไรนะครับ ก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นความ low tech นะครับ ไม่ได้ high เทคโนโลยีอะไรนะครับแต่ว่าขวดนั้นก็ เป็นในรูปแบบที่ตรงไปตรงมาเห็นตัวเลขอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งในขวดนั้นนะครับมีลูกค้าหลายๆท่านนะครับว่าในขวดนั้น เราได้เชื่อมโยงสายกับจุดใดจุดหนึ่งหรือไม่นะครับ ซึ่ง เราก็ต้องขอยืนยันนะครับว่าของเรา ถ้าย้อนยุคไป 3-4 ปีก็จะมีลูกค้ามาจับผิดประเด็นนี้อย่างมากมายนะครับซึ่งเราก็ ทำการปิดสวิตช์แล้ววิ่งให้น้ำมันหมดขวดแล้วเครื่องยนต์ดับหรือไม่นะครับ บางครั้งวิ่งนานทนไม่ไหวก็ปรึกษาหารือลูกค้าว่าอย่างนั้นเราปิดแก๊สดีไหมครับถ้าปิดแก๊สแล้ว น้ำมันยุบไวขึ้น และเมื่อหมดแล้วเครื่องยนต์ดับไปก็แสดงว่าเราไม่ได้พ่วงอะไรนะครับอะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะมี ข้อชี้วัดในทุกข้อให้ลูกค้า เกิดความสบายใจและได้เห็นอย่างตรงไปตรงมานะครับ เดี๋ยวเราจะ พาท่านผู้ชมไปรู้จักกับท่านเจ้าของรถรายนี้นะครับท่านเจ้าของรถรายนี้ก็เป็นเจ้าของอู่แท็กซี่นะครับซึ่ง ท่านก็มีรถคันนี้ไว้เป็นรถที่ใช้ส่วนตัวนะครับก่อนหน้านั้นท่านบอกว่า มีความคุ้นเคยกับ NGV อยู่แล้วนะครับและก็ไปไหนมาไหนก็กลายเป็นว่า ใช้รถแท็กซี่ไปด้วยแล้วก็ ใช้เป็นธุระส่วนตัวไปด้วยนะครับก็ถือได้ว่าเป็น 2 in 1 นะครับรถคันนี้ก็เป็นรถที่ใช้มาเป็น10 ปีนะครับก็วิ่งไปแค่ 6-7 หมื่นกิโลก็ถือว่าวิ่งไปน้อยมากนะครับ เดี๋ยวไปแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักท่านเจ้าของนะครับสวัสดีครับท่านเจ้าของครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อผม ชื่อสานุครับ
คุณสานุนะครับ
ครับผม
คุณสานุครับ จะเป็นไปได้ไหมครับเผื่อพี่น้องชาว นนทบุรีนะครับเผื่อว่า คนแถวบ้านหรือคนที่ใกล้แถวนั้นนะครับโทรมาหา NGV Development ว่า แหมอยากจะรู้ว่ารถ ที่ติด NGV แล้วใช้เป็นอย่างไร ไม่ทราบว่า คุณจะช่วยกรุณาหรือช่วยแนะนำหรือว่าทดสอบให้ลูกค้า ได้หรือไม่ครับ
โอ้ได้เลยครับ
ครับ
ติดต่อผมได้เลยครับ
ฮะถ้ายัง
ถ้าไม่เชื่อหรืออะไรก็โทรถามผมได้เลย
ฮะงั้นขอโอกาสเบอร์โทรเลยครับ
อ่า ครับ
ฮะ
089
089นะครับ
ครับ1144383ครับ
ครับ
โทรได้ตลอดเลยครับ
ครับ แหมก็เป็นน้ำใจไมตรีนะครับท่านลูกค้าของ NGV Development ก็เป็นอย่างนี้กันเกิดทุกรายนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการบอกต่อกันนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีที่ดีนั้นนะครับเทคโนโลยีเพื่อตอบสนองวาระแห่งชาตินะครับ ประเทศไทยนั้นนะครับเรา เป็นประเทศที่จำหน่ายข้าวไปสู่ทุกภูมิภาคทั่วโลกถือว่าเป็น ประเทศที่ขายข้าวออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกมาหลายสมัยด้วยกันนะครับ ซึ่งในปี2ปีหลังนี้ก็ อาจจะสู้ประเทศใกล้เคียงเราไม่ได้นะครับแต่ว่าประเทศไทยเรานั้นก็ยังมีศักยภาพที่จะส่งข้าวไปสู่ ทั่ว ทุกภูมิภาคของโลกถือว่าเป็น top three แล้วกันนะครับ top three นะครับ ก็ยังไม่สามารถนะครับที่จะนำข้าวไปขายแล้ว เพียงพอกับการแลกซื้อน้ำมันเข้ามา ก็ถือได้ว่า น้ำมันดีเซลนั้น ในประเทศชาติเรานั้นหรือทุกประเทศก็ดีนะครับก็ถือว่าเป็นรถในเชิงพาณิชย์นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเชื้อเพลิงที่ เผาผลาญ ทุกๆประเทศชาติ ถือว่าเผาผลาญกันอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่า ดีเซลนั้นส่วนใหญ่ รถในเชิงพาณิชย์นั้นก็จะขับเคลื่อนกันทั้งวันนะครับไม่ค่อย